โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิก และวิธีการซื้อที่ดินในโลกเสมือนด้วยมือถือนะครับผม ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Earth สอง นั่นเองสำหรับโครงการ Earth สอง นะครับก็จะเป็นโครงการที่จะทำการสร้างเกมนะครับที่จะนำแผนที่ของโลกทั้งใบมาทำเป็นเกมนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูวิธีการสมัครสมาชิกกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการเข้ามาสู่เว็บไซต์ earth สอง dot io นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์มาใต้คลิปวิดีโอนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการกดไปที่ขีดสามขีดทางด้านมุมขวามือนะครับ ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ให้เราทำการเลือกเมนูคำว่า Login หรือว่า Sign up นะครับ เพื่อที่เราจะทำการสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดคำว่า Sign up หรือว่าสมัครสมาชิกข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ในการสมัครสมาชิกนะครับ เราจำเป็นต้องใช้อีเมลของเรานะครับ และก็ให้เราทำการตั้ง password นะครับ ตรงนี้ก็ให้เราทำการใส่อีเมลของเราจริง ๆ เข้าไปเลยนะครับ เพื่อทำการสร้างบัญชีนั่นเอง ซึ่งในการตั้งรหัสผ่านนะครับ เราจำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็บวกด้วยตัวเลขศูนย์ถึงเก้านะครับ เป็นเลขอะไรก็ได้ โดยรหัสผ่านนะครับ เราจำเป็นต้องตั้งให้มีจำนวนอย่างน้อย แปด ตัวอักษรนะครับ เมื่อเราทำการกรอกอีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดคำว่าต่อไปได้เลยนะครับ หรือว่าคำว่า continue นั่นเองที่เป็นปุ่มสีเขียวๆอยู่ข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เราก็ทำการเปิดบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อเราทำการสร้างบัญชีเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะส่งอีเมลมาให้เราทำการยืนยันบัญชีนะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้าสู่อีเมลที่เราทำการสมัครไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันจะเขียนว่ายืนยันบัญชีของฉันนะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้ายืนยันบัญชีของฉันตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการยืนยันอีเมลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ มันก็จะให้เราทำการเปิดระบบป้องกัน สอง ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตน เพื่อที่เราจะสามารถซื้อและขายที่ดินในโลกเสมือนได้นะครับ ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรก็มารับชมกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็มาดูที่การเปิดระบบป้องกัน สอง ขั้นตอน แล้วก็การยืนยันบัญชีกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการกดมาที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ทางด้านมุมขวามือนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมีคำว่า setting อยู่ หรือที่แปลว่าตั้งค่านั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ตรงที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับหน้าต่างนี้นะครับ ก็ให้เราทำการกดคำว่า manage ทู เอฟ เอ ได้เลยนะครับ หรือว่าการเปิดระบบป้องกัน สอง ขั้นตอนนั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ตรงเมนูตรงนี้นะครับ กดเข้ามาได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการกดคำว่า next ได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า next ต่อไปนะครับ เมื่อกดคำว่า next ต่อมาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น คิว อาร์ code แล้วก็ให้เราทำการกรอกโทเค็นตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเปิดระบบป้องกัน สอง ขั้นตอนนั่นเอง ซึ่งโทเค็นตรงนี้หาจากไหนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราต้องทำการดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชัน ทู เอฟ เอ หรือว่าระบบป้องกันของ Google ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้แอปนี้นะครับในการเปิดระบบการป้องกัน สอง ขั้นตอนนั่นเองสำหรับวิธีการเปิดรหัสป้องกัน สอง ขั้นตอนนะครับ อันดับแรกเลยก็คือให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ทู เอฟ เอ ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ให้เราทำการนำแอปพลิเคชันตัวนั้นนะครับ มาสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ในหน้าต่างของเว็บไซต์ Earth สอง ตัวนี้นะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ตอนที่เรากดเข้าแอปที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับ ให้เราทำการกดเครื่องหมายบวกข้างล่างนะครับ ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ให้เราทำการสแกน คิว อาร์ Code ในหน้าต่างของเว็บ Earth สอง ที่เราได้มาตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการสแกน คิว อาร์ Code เสร็จแล้วนะครับ ในตัวแอปพลิเคชันนะครับ มันก็จะขึ้นเลขมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นเลขจำนวน หก ตัวและมีเวลานับถอยหลังอยู่นะครับ ให้เรานำเลข หก ตัวนี้นะครับ มาใส่ในเว็บไซต์ของ Earth สอง ครับ ที่เขียนว่าโทเค็นและมีช่องว่างตรงนี้อยู่นะครับ ก็ให้นำเลข หก ตัวตรงนั้น มาใส่ในช่องตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการกด next ไปได้เลยนะครับ ซึ่งในการสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ เราอาจจำเป็นต้องใช้มือถือ สอง เครื่องนะครับ เครื่องหนึ่งก็เปิดรูปภาพของ คิว อาร์ Code ตัวนี้ตั้งไว้นะครับ อาจจะเปิดในมือถือ หรือเปิดในคอมก็ได้นะครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นเครื่องหลักของเรานั่นเอง ก็ให้เราทำการเข้าแอปพลิเคชัน การยืนยัน สอง ขั้นตอนที่ผมให้โหลดไปนะครับ แล้วก็นำมาสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วมันก็จะมีตัวเลขขึ้นในแอปพลิเคชัน ทู เอฟ เอ ที่ผมให้โหลดไปนะครับ ก็ให้เราทำการนำเลข หก หลักที่ขึ้นในแอปพลิเคชันตัวนั้นนะครับ มากรอกตรงช่องว่างที่เป็นสีขาวตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กรอกตัวเลข หก หลักไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า next ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทำการกรอกรหัสโทเค็นจำนวน หก หลักเข้าไปแล้วนะครับ ตัว Verify Account หรือว่าการยืนยันบัญชี มันก็จะสามารถกดได้แล้วนะครับ ก็คือการยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับ ก็มาดูวิธีการยืนยันตัวตนกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการเปิดระบบป้องกัน สอง ขั้นตอนไปแล้วนะครับ ในการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ให้เราทำการกดมาที่เมนูคำว่า Verify Account ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่มตัวนี้นั่นเอง เมื่อเราทำการกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกด Start ได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะให้เราทำการเลือกหนึ่งในเอกสารที่เราจะทำการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ให้เราทำการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะครับ ก็คือเมนูอันที่สามนั่นเอง ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เราทำการถ่ายบัตรประชาชนส่งเข้าไปนะครับ หรือว่าเราจะทำการอัปโหลดไฟล์ก็ได้นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ก็คือการถ่ายบัตรประชาชนนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือดาวน์โหลดไฟล์บัตรประชาชนเข้าไปนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถทำได้ตามสะดวกเลยนะครับ ซึ่งผมจะเลือกทำการกดอัปโหลดรูปบัตรประชาชนนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกด เพิ่มไฟล์ได้เลยนะครับ ก็กดตรงที่เมนูสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะไปเข้าสู่คลังรูปภาพในมือถือของเรานะครับ ก็ให้ทำการอัปโหลดรูปบัตรประชาชนด้านหน้าเข้าไปได้เลยนะครับ ก็เมื่อเราทำการเลือกรูปบัตรประชาชนแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการกดคำว่า confirm ได้เลยนะครับ และในขั้นตอนต่อไปนะครับ มันจำเป็นต้องถ่ายรูปของเรานะครับ ก็คือการยืนยันหรือว่าการสแกนหน้านั่นเองนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้ทำการกดอนุญาตได้เลยนะครับ เพื่อทำการเปิดกล้องมือถือของเรานั่นเอง และมันก็จะให้ทำการสแกนหน้านะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็กด start ได้เลยครับ เพื่อสแกนหน้าในการยืนยันตัวตนนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จสิ้นการยืนยันตัวตนแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการรอผลในการยืนยันตัวตนนะครับ ว่าเรายืนยันตัวตนผ่านหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผ่านแล้วนะครับสำหรับการยืนยันตัวตน ถ้าหากเราทำการยืนยันตัวตนผ่านนะครับ ในรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาทางด้านมุมขวาบนของโปรไฟล์นะครับ ซึ่งในการยืนยันตัวตนนะครับ จะใช้ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะครับ อีกหนึ่งวิธีที่เราจะสามารถตรวจสอบได้ว่าบัญชีของเรายืนยันตัวตนเสร็จหรือยังนะครับ ก็คือการเปิดไปที่การแจ้งเตือนนะครับ ให้เราทำการกดมาที่รูปโปรไฟล์ของเราทางด้านมุมขวามือนะครับ และมันก็จะมีรูปกระดิ่งอยู่นะครับ ก็คือการแจ้งเตือนนั่นเอง ให้เราทำการกดเข้ามานะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นบอกอยู่นะครับ ว่าเราทำการเปิดระบบป้องกันสองขั้นตอนผ่านแล้วนะครับ แล้วก็มีการยืนยัน Account ยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าหากมันขึ้นการแจ้งเตือนแบบนี้ก็แสดงว่าบัญชีของเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับเราสามารถซื้อขายหรือว่าทำธุรกรรมต่างๆ ภายในเว็บไซต์ตัวนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเราทำการเปิดระบบป้องกันสองขั้นตอนและยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการซื้อที่ดินในโลกเสมือนนะครับ ว่าจะมีวิธีการซื้ออย่างไร และมีวิธีการชำระเงินอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทำการกดมาที่ขีดสามขีดทางด้านมุมขวามือนะครับ แล้วก็กดคำว่า buy land นั่นเอง หรือว่าซื้อที่ดินนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูปแผนที่ขึ้นมานะครับ เราสามารถทำการค้นหาได้นะครับ ว่าเราจะซื้อที่ไหน อย่างถ้าหากเราซื้อกรุงเทพนะครับ เราก็พิมพ์คำว่ากรุงเทพเข้าไป มันก็จะขึ้นมานะครับ กรุงเทพมหานครประเทศไทย ก็ให้ทำการเลือกที่ดินที่เราต้องการจะซื้อได้เลยนะครับ กดคำว่ากรุงเทพไปนะครับ แผนที่มันก็จะไปเด้งในส่วนของในเมืองของกรุงเทพนะครับ ตรงนี้เราสามารถซูมออกมาได้นะครับ ว่าเราจะซื้อที่ไหนอย่างไรนั่นเอง ก็จะเป็นเหมือนกับแผนที่ Google Map อันนึงนะครับ ที่เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะซื้อที่ไหนนั่นเอง ก็ให้ทำการกดซูมเข้าไปนะครับ จนกว่าจะขึ้นตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ และถ้าหากเราต้องการซื้อนะครับ เราก็จะสามารถซื้อได้ที่มีช่องว่างที่ยังไม่มีรูปธงชาติขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งถ้าหากมีรูปธงชาติขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าที่ตรงนั้นมีเจ้าของแล้ว แต่ถ้าหากไม่มีรูปธงชาติแบบนี้นะครับ ก็คือที่ตรงนั้นยังว่างอยู่ และเราสามารถที่จะทำการซื้อตรงนี้ได้นะครับ อย่างอันนี้นะครับ เมื่อเราทำการกดเลือกมาหนึ่งช่องนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ข้างล่างนะครับ ว่ามีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ในประเทศไทยมีราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า ต่อ หนึ่ง แผ่นกระเบื้องนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกดคำว่า buy ที สอง ได้เลยนะครับ ก็คือการซื้อกระเบื้องหรือว่าที่ดินในโลกเสมือนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการสาธิตวิธีการซื้อที่ดินให้ดูสักหนึ่งกระเบื้องนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตวิธีการซื้อที่ดินในโลกเสมือนให้ดูสักหนึ่งแผ่นกระเบื้องนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทำการเลือกที่ว่างนะครับ มาหนึ่งแผ่นนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันก็จะมีบอกรายละเอียดอยู่นะครับ ว่ากระเบื้องแผ่นหนึ่งราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวอย่างในรูปนี้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งแผ่นกระเบื้องนะครับ ซึ่งที่ดินที่ถูกที่สุดใน Earth สอง นะครับ ก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่แค่ สาม บาทต่อแผ่นกระเบื้องเท่านั้นนะครับ ก็จะอยู่ที่แต่ละประเทศของที่เราจะซื้อด้วยครับ ในแต่ละประเทศจะมีราคาที่แตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะมีคนซื้อที่ดินในประเทศนั้นมากหรือเปล่านะครับ ถ้าหากมีคนซื้อที่ดินในประเทศนั้นเยอะๆนะครับ ราคาของที่ดินในประเทศนั้นมันก็จะแพงนั่นเอง แต่ถ้าหากประเทศไหนไม่มีคนซื้อนะครับ ราคาของมันก็จะถูกนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการกดเลื่อนมาข้างล่างแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดคำว่า buy ที สอง ได้เลยนะครับ ตรงนี้นั่นเอง โอเคนะครับ เมื่อเราทำการกดคำว่าซื้อที่ดินเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนลงมานะครับ มันก็จะมีให้เรากรอกโค้ดนะครับ ถ้าหากเรากรอกโค้ดคำว่า THAILAND ลงไปในช่องหน้าต่างนี้นะครับ เราก็จะได้รับส่วนลด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ในการซื้อที่ดินในโลกเสมือนนั่นเอง ก็พิมพ์ว่า THAILAND แบบนี้นะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็กด Apply หรือว่าปุ่มที่เป็นสีเขียวๆตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะได้รับส่วนลดจากการซื้อนะครับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็จะเป็นส่วนลดเงินคืนนะครับ แล้วก็ให้ทำการเลื่อนลงมาอีกนะครับ มันก็จะมีช่องทางการชำระเงินนะครับ เราจะสามารถชำระเงินผ่านยอดเงินคงเหลือในบัญชี Earth สอง ของเราก็ได้นะครับ หรืออันที่สองนะครับ ก็จะเป็น credit card นะครับ ตรงนี้สามารถซื้อได้ผ่าน True Money Wallet ได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยการซื้อผ่านบัตร สมาร์ทการ์ดของ True Money Wallet นั่นเอง ส่วนอันที่สามนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการซื้อด้วยเหรียญคริปโตนะครับ จะซื้อด้วย Bitcoin หรือว่าจะซื้อด้วย Ethereum หรือว่าเหรียญคริปโตตัวอื่นๆ ก็ได้หมดเลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการซื้อด้วยบัตรเครดิตนะครับ ตรงนี้ถ้าหากใครต้องการซื้อด้วยบัตรเครดิต ก็สามารถซื้อได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งในการซื้อในการสาธิตครั้งนี้นะครับ ผมจะซื้อผ่านด้วย credit card นะครับ หรือว่าบัตรสมาร์ทการ์ดนั่นเอง เพื่อชำระเงินผ่านบัตรของ True Money Wallet นะครับ เมื่อเราทำการกด credit card แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเอาข้อมูลบัตรสมาร์ทการ์ดของ True Money Wallet ของเรานะครับ มากรอกในช่องว่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ card number นะครับ ก็คือตัวเลขของการ์ดบัตรสมาร์ทการ์ด True Money Wallet ของเรานั่นเอง แล้วก็วันหมดอายุของบัตรนะครับ ในช่องที่สอง ส่วนอันที่สามนะครับ ก็จะเป็นเป็นชื่อการ์ดของเรานะครับ ก็คือผู้ถือบัตรนั่นเอง ก็คือชื่อเรานั่นเอง ส่วนอันที่สี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ซี วี วี นะครับ หรือว่าตัวเลขสามหลักที่อยู่ในการ์ดของเราครับ ส่วนอันที่ห้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเลือกประเทศนะครับ ว่าเราอยู่ประเทศอะไรนั่นเอง ของผมก็อยู่ Thailand นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่อยู่นะครับผม อันที่สองนะครับ ก็คือบ้านเลขที่ของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็คือกรอกที่อยู่ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็ข้อมูลบัตรต่างๆที่อยู่ในบัตรสมาร์ทการ์ดของเรานะครับ ซึ่งเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดคำว่า Pay Now ได้เลยนะครับ หรือว่าการซื้อนั่นเองนะครับผม ก็กดซื้อไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อทำการกดซื้อไปแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เราก็ได้ที่ดินในโลกเสมือนที่เราต้องการมาแล้วนะครับ ก็เป็นการซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโฉนดนะครับสำหรับวิธีการดูโฉนดที่ดินในโลกเสมือนของเรานะครับ ก็ให้เราทำการกดมาที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ มุมขวาบนนั่นเอง แล้วก็กดคำว่าโปรไฟล์นะครับ ก็คือเมนูอันแรกนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูโฉนดที่ดินในโลกเสมือนที่เราทำการซื้อไว้เมื่อกี้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็จะเห็นโฉนดที่ดินของเรานะครับ ที่เราทำการซื้อเข้าไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับจำนวนหนึ่งแผ่นกระเบื้องนะครับ ที่ผมซื้อเข้ามาเมื่อกี้นั่นเอง ในโฉนดตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชื่อ และที่มันเขียนว่า E แล้วก็เครื่องหมาย H ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า ตรงนี้ก็เป็นมูลค่าของที่ดินที่เราซื้อมานะครับ ส่วนอันที่เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า ที่เป็นสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกถึงราคาของแผ่นกระเบื้องในประเทศนั้นๆ ณ ปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ในประเทศไทยมีราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า ต่อหนึ่งแผ่นกระเบื้อง มันก็จะขึ้นบอกตรงสัญลักษณ์สีเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วก็มูลค่าที่ดินของเราที่ซื้อมามีมูลค่าเท่าไหร่ มันก็จะบอกเป็นสัญลักษณ์สีเขียวตรงนี้นะครับ ในโฉนดที่ดินตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ โดยให้เราทำการกดคำว่า Sale Edit นะครับ เมนูตรงนี้นั่นเอง แล้วเราสามารถมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการเปลี่ยนเป็นคำว่ากรุงเทพนะครับ ก็ให้ผมทำการกดกรุงเทพได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดคำว่า Save นะครับ นี่นะครับโฉนดที่ดินของผมมันก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่ากรุงเทพแล้วนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดข้างในได้นะครับ โดยให้เราจิ้มไปที่โฉนดหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดบอกตามนี้เลยนะครับ เราก็สามารถเข้ามากดคำว่า property info ตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อดูรายละเอียดนั่นเอง มันก็จะบอกเจ้าของโดยตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเรานะครับ แล้วก็ชื่อโฉนดเป็นกรุงเทพนะครับ เมนต้าตรงนี้ที่เราได้ฟรีมาครับ มันก็จะขึ้นว่า active นะครับ ทีตรงนี้นะครับเป็น ที สอง ก็คือที่ดินระดับสองนั่นเอง Type ตรงนี้ก็คือจำนวนที่ดินที่เราซื้อมานะครับ ก็คือ หนึ่ง แผ่นกระเบื้องนั่นเอง ส่วน Min Asset และก็ Asset Transformed to Date ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ถ้าหากที่ดินตรงนั้นมีเหรียญคริปโตติดอยู่ มันก็จะขึ้นบอกตรงนี้นะครับ ส่วน Location ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกในส่วนของ Location ที่เราซื้อมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น Bangkok และก็ Thailand นะครับ ส่วน Resources ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทรัพยากรนะครับ ว่าที่ดินที่เราซื้อมามีทรัพยากรหรือเปล่านะครับ ถ้าหากที่ดินที่เราซื้อมามีทรัพยากรนะครับ มันก็จะมาขึ้นบอกตรงนี้นั่นเอง เช่นสมมุติที่ดินที่ผมซื้อมานะครับ มีทรัพยากรเป็นทองคำเพชร หรือว่าแร่ต่างๆนะครับ มันก็จะขึ้นบอกตรงนี้นั่นเอง ส่วนอันต่อมานะครับ ก็คือธงชาตินะครับ ธงชาติก็คือสัญชาติของเรานะครับ ตรงนี้เราสามารถไปเปลี่ยนได้ตรงตั้งค่านะครับ ให้เป็นสัญชาติไทยได้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะบอกราคาที่เราซื้อมา แล้วก็จะบอกกำไรที่เราทำได้นะครับ สมมุติราคาเพิ่มขึ้นมานะครับ มันก็จะมาบอกกำไรตรงนี้นะครับ ว่ากำไรเรามีกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง ซึ่งที่ดินที่เราซื้อมานะครับ เราสามารถตั้งขายได้นะครับ ซึ่งที่ดินในโลกเสมือนจะเป็นเหมือนกับที่ดินในโลกของความเป็นจริงเลยนะครับ ที่ดินที่จะขายได้นะครับ อันดับแรกเลยทำเลต้องดีนะครับ ถึงจะมีคนมาซื้อนั่นเอง ในเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นผู้เล่นกับผู้เล่นนะครับ ในการซื้อขายกันนั่นเอง สมมุติถ้าเราขายมานะครับ ที่ดินของเราก็จะไปขึ้นโชว์อยู่ในตลาด แต่ถ้าหากมีผู้เล่นคนอื่น หรือว่าชาวต่างชาติต่างๆ มาค้นหาและเจอที่ดินของเราและซื้อไป เราก็จะได้รับเงินจากการขายที่ดินตรงนั้นนะครับสำหรับวิธีการขายที่ดินนะครับ ก็ให้ทำการกดมาที่โปรไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดคำว่าโปรไฟล์ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่า Sell แล้วก็ Edit อยู่นะครับ ตรงนี้นั่นเอง เราสามารถตั้งประกาศขายได้นะครับ โดยให้เราทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ และให้เราทำการกดกรอกช่องที่สองตรงนี้นะครับ ว่าเราต้องการขายเท่าไหร่นะครับ อย่างผมซื้อมา ศูนย์จุดสี่ห้า ดอลลาร์ ผมจะตั้งขายอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เมื่อผมทำการกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ผมทำการกดคำว่า Sell ได้เลยนะครับ แล้วก็กด Accept นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ เพียงแค่นี้ที่ดินของผมก็ถูกประกาศขายแล้วนะครับ ด้วยราคา หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเอง ตรงนี้ถ้าหากมีคนมาเห็นแล้วมีคนมาซื้อ ผมก็จะได้รับเงินจากการขายที่ดินตรงนี้ไปเลยทันทีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการขายและวิธีการซื้อที่ดินในโลกเสมือนนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าธงต่อนะครับ ก็ให้ทำการกดมาที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนเช่นเดิมนะครับ แล้วกดคำว่า setting หรือว่าตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเห็นเมนูตรงนี้นะครับ ที่ให้ตั้งธงอยู่นั่นเอง ก็ให้เราทำการเลือกธงจากเมนูตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ให้ทำการกดหาคำว่า Thailand นะครับ เพื่อตั้งเป็นธงไทยนั่นเอง นี่นะครับ เจอแล้วนะครับคำว่า Thailand นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับธงก็จะเป็นธงชาติไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการซื้อที่ดิน และวิธีการขายที่ดินในโลกเสมือนรวมถึงวิธีการสมัครสมาชิกต่างๆนะครับ ซึ่งธงที่เราตั้งไปตรงนี้มันก็จะมาขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ เป็นธงไทยแล้วนั่นเอง ก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมมาสอนวิธีการสมัครสมาชิก และวิธีการยืนยันตัวตน วิธีการเปิดระบบการป้องกันขั้นตอน รวมถึงการซื้อขายที่ดินในโลกเสมือนนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตวิธีการหารายได้ และวิธีการเล่นเกมของตัว Earth สอง ตัวนี้มาในอนาคตนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไป ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิป Earth สอง หรือว่าที่ดินในโลกเสมือนตัวนี้นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคลิปแรกนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำทุกคนเข้าสู่โลกเสมือนนะครับ ซึ่งทุกคนต้องมีบัญชีสมาชิกในการเล่นก่อนนะครับ ซึ่งตัวเกมที่จะทำการเปิดให้เล่นนะครับ ก็จะมีการเปิดให้เล่นในปีหน้านะครับ จะเป็นเกมฟรีนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปเล่นเกมได้แบบเป็นเกม Open World นะครับ หรือว่าเหมือนกับเกม จี ที เอ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราสามารถไปได้ทั่วโลกนั่นเอง ก็จะเป็นเกมที่จะมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ แต่ว่าเปิดให้เราสามารถเล่นได้ฟรีนะครับ แต่เราต้องมีบัญชีอยู่นั่นเอง ก็สามารถไปเปิดบัญชีกันได้นะครับ ถ้าหากใครต้องการซื้อที่ดินก็สามารถซื้อได้ แต่ถ้าหากใครไม่ต้องการซื้อที่ดินก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ ก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าหากเรามีที่ดินนะครับ เราจะสามารถเล่นได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านสร้างตึก หรือว่าสร้างศูนย์การค้านะครับ รวมไปถึงการทำเหมืองแร่และผลิตทรัพยากรมาขายในอนาคตนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าหากใครต้องการซื้อที่ดินหรือต้องการสมัครสมาชิก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ และผมจะทิ้งลิงก์ส่วนลด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคำว่า THAILAND นั่นเอง โอเคนะครับ ก็เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม และเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ